วันนี้นะคะหลังจากที่เลิกงานหกโมงเย็นก็มาจอดรถรอรถหกล้อนะคะ เพราะว่ารถหกล้อยังขึ้นงานค้างยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงปั๊มแล้วค่ะ ก็มาเติมน้ำมันให้รถหกล้อนะคะ เพราะว่ารอบนี้ไม่ได้เอาเงินสดให้คนรถเติมนะคะ วันนี้เราจะมาเติมแบบว่าต้องใช้บัตรเติมนิดนึงนะคะ เพราะแต่ละเดือนนี้ก็ใช้ค่อนข้างเงินเยอะอะทุกคนเติมน้ำมันบางทีก็สำรองไม่พอเหมือนกันนะก็เงินสดบ้างนะคะ บัตรเครดิตบ้างอะไรกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ ก็นี่แหละค่ะ เป็นรถคันแรกนะคะ ที่ Benz ใช้ขับรถตั้งแต่แรกๆนะคะ แต่ก่อนรถคันนี้ก็ วิ่งงานก็แต่ก่อนนะคะ รถคันนี้ที่วิ่งงานก็จะเป็นงานพวกอ่า งานน้ำขนส่งน้ำนะคะ แต่ก่อน ก็ Benz ขับเองนะคะ เป็นรถคันแรกที่ว่าอ่ามาขับเองนะคะ แต่ปีแรกที่ซื้อมาเนี่ย ก็จ้างลูกน้องขับอยู่หนึ่งปีนะคะ แต่ทีนี้งานมันก็ drop มันก็ low อะเนาะ ก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ รถหกล้อไปวิ่งขี้ยางอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ไปอยู่บ้านอยู่ประมาณสักสองเดือนค่ะทุกคน อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องมีภาระในการส่งค่างวดของเขาในแต่ละเดือนเนาะ มันก็ไม่พอค่างวดนั่นแหละทุกคนก็เลยต้องกลับมาวิ่งงานในเมืองอีกทีนึง ช่วงนั้นที่กลับมาวิ่งงานก็เป็นงานพวกขนส่งน้ำนะคะ น้ำก็จะเป็นพวกแบบส่งน้ำตามปั๊มแล้วก็ตามแมคโครนะคะ แมคโครก็จะวิ่งอยู่ประมาณอ่ากรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคกลางนะคะ ก็จะไม่ค่อยไกลมาก แต่มันก็มีสลับวิ่งต่างจังหวัดเลยก็คืออย่างขึ้นเหนือสุดอีสานสุดใต้สุดอย่างนี้นะคะ หาดใหญ่สงขลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นพวกงานน้ำที่เราไปส่งตามปั๊มนะคะ ช่วงนั้นก็จะมีส่งตามปั๊มเอ่อเอสโซบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เอสโซก็ไม่มีแล้วเนาะก็เปลี่ยนเป็นบางจาก แล้วก็ปั๊มเชลนะคะ ช่วงนั้นก็ไปวิ่งงานต่างจังหวัดประมาณนี้แหละค่ะ ก็วิ่งน้ำก็ใส่ไปเอ่อแปดคเลตนะคะ ก็เต็มรถเต็มน้ำหนักของรถนั่นแหละทุกคน ตอนช่วงนั้นก็ค่าน้ำมันก็ยังไม่แพงถึงขนาดนี้นะทุกคน เติมน้ำมันวิ่งต่างจังหวัดนะคะ แต่ก็หันเหมานะคะ ช่วงนั้นก็งานน้อยค่ะทุกคน ก็เลยหันเหมาวิ่งงานในทางอีกทางหนึ่งนะคะ ก็หางานวิ่งนั่นแหละก็มีพี่แนะนำมานะคะ ญาติกันนี่แหละค่ะ ทางแฟนนะคะ ก็แนะนำมาวิ่งโรงงานเนาะเขาเปิดรับรถพอดีนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาเลยค่ะ ช่วงหลังปีใหม่พอดี ก็มาเริ่มงานใหม่เลยก็ ดวงเรามันจะจังหวะไอ้นี่เนาะเราก็ได้งานตัวนี้มานะคะ ตอนนี้ก็วิ่งยาวมาจนถึงปัจจุบันนะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ ขับช่วงปีแรกๆกันทุกคน คืองานเนี่ยสุดยอดมากๆวิ่งแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยนะ เพราะว่า ทำงานตั้งแต่เช้ายันดึกอะทุกวันนะคะ ทุกอาทิตย์แล้วเดือนเดือนนึงนะ รับเยอะกว่าที่เราวิ่งหัวลากอยู่ทุกวันนี้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ยังว่าค่ะงาน